สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลอง test เกม Free Fire กับ PUBG iPhone 7 Plus iOS 14 แล้วก็ test แบบบันทึกวิดีโอหน้าจอให้ดูด้วยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะปี 2020 อ่ะผมแนะนำให้ตั้งค่าแบบขั้นสูงแล้วก็โหมด frame rate สูงก็พอ นะครับหรือว่าตั้งค่าแบบมาตรฐานเล่น ถ้าตั้งค่าปรับสุดคมชัดระดับสูงเปิด Shadow หรือว่าสว่างมาก เล่นไปนานๆมันจะ lag เพราะว่า iPhone เนี่ยมันจะมีข้อเสียเครื่องมันร้อนไวนะครับ แล้วก็ใครที่จะเอามา cast เกมสำคัญว่าต้องเล่นในห้องแอร์หรือว่าเปิดพัดลมเป่าตลอด ถ้าเป็นเครื่องใหม่เนี่ยยังพอเล่นได้อยู่นะครับผม ถ้าเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเป็นเครื่องใช้งานมานานแล้วนะครับ iPhone 7 Plus เนี่ยจะเป็นชิป Apple A10 นะครับผม RAM 3 RAM 3 แต่ว่า CPU แรงนะทุกคน RAM 3 iPhone กับ RAM 3 Android คนละอย่างกันเลย ความจุ 32 จิกเหลือใช้งานจริงๆอ่ะประมาณ 15 จิกอ่ะอัปเดต iOS 14 มาแล้วก็ลงเกม ROV PUBG แล้ว ก็แอปอื่นๆ ถ้าใครที่ใช้เน็ตซิมมือถืออ่ะมันจะมีอาการแหลกบ้างนะครับผมถ้าปรับสุด หรือว่าปรับประมาณนี้นะครับโหมด frame rate สูง แต่ถ้าใช้เน็ต Wi-Fi อาจจะเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับ มือหนึ่งตอนนี้ที่ผมไปดูมาเมื่อวานนะครับประมาณ 9,900 เครื่องศูนย์ไทยนะครับอาจจะเคลียร์สต็อกหรือว่า เป็นเครื่องที่ยังมีประกันนี่แหละนะครับ 9,900 อ่ะ แต่ว่าเป็นเครื่องสีดำนะส่วนมากจะเป็นเครื่องสีดำนะครับ สีดำหน้าดำหลังดำ มือหนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับราคามือหนึ่งอ่ะผมแนะนำ iPhone 8 Plus ดีกว่านะครับ ใครที่จะเอามาเล่นเกมเนาะสายเกมสำหรับสายเกมนะครับ แต่ถ้าใครที่มีงบจำกัดตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เอามาใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้ ยังลื่นอยู่ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย มันอาจจะมีอาการแหลกกระตุกนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนด้วยนะครับเน็ตมันสัญญาณไม่ค่อยดี โอเคนะครับผมตัดหน้าจอเล็กให้ดูด้วยนะครับผมบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับผมแคสขึ้นคอมอ่ะ แล้วผมต่อสายไอ้นี่ชาร์จ มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห มาดิครับ โอ้โห ปืนหรือว่าปืนยางวะเนี่ย ผมนึกว่าปืนยาง โอ้โห ยิงจนหมดแม็ก โอ้โห โอ้โห ยิงดิ ผมนึกว่าปืนยาง โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย ยิงโคตรไก่เลยว่ะทุกคน ยิงจนหมดแม็ก ก็ตอนนี้ผมแคสแบบไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะ ไม่ได้มีเสียงเลยนะ ผมเล่นแบบไม่ได้ฟังเสียงอ่ะ อาจจะมึนๆงงๆหน่อยอ่ะ ตัวผมอ่ะ เห็นแต่ภาพประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเสียงมันขึ้นคอมหมด เฮ้ย เพื่อนแตกว่ะ นี่ เดี๋ยวซ้ำก่อน เรียบร้อย โอ้ไม่ทันนะ2 คิว โอ้โห สไน ลูกกระสุนหมดอีกทุกคน โอ้โห ลูกกระสุนหมดนะครับผม ถ้ามาเล่นตั้งค่าแบบนี้นะครับผม โหมด frame rate สูงอะตั้งค่าเล่นได้แบบสบายๆนะครับผม สำคัญอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนอะ การ touch screen ยังลื่นไหลอยู่นะ มันหันได้ไวอยู่นะครับ แต่ว่าผมประคอง ให้มันไม่หันเร็วมากนะครับ เดี๋ยวคนดูจะปวดหัว เดี๋ยวคนดูจะเวียนหัว โอ้โห 70 โอ้ ตั้ง ice wall อย่างไว ลูกกระสุนหมด มาดิครับผม หัวแตกหงายหลังไปดิ โอ้ผมไม่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะทุกคน ผมไม่ได้ใส่หูฟัง ผมแคสขึ้นคอมอ่ะนะครับ <laughs> ยิงคนได้นี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับเฮ้ย โอ้โห จะแตกไปแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าปรับสุดอ่ะ มันอาจจะแหลก เฮ้ย โอ้โห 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 ความรู้สึกช้ามากเลย <laughs> ยิงจนแตกแล้วค่อยตั้งไอวอล โอเค เดี๋ยวซ่อมเกาะนะครับผม เฮ้ย โอ้คนเยอะเกินนะครับผม หอนาฬิกาคนเยอะเกิน ไม่ไหวครับผม ซุ่มก่อน ภาพหน้าจอมือถือกับภาพในคอมอ่ะอาจจะไม่ตรงสีภาพอาจจะไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าโดนไฟสตูดิโอแล้วก็ผมลดแสงลง โอเค เดี๋ยวมาลอง test เกม PUBG นะครับ แล้วก็เดี๋ยวบันทึกวิดีโอหน้าจอให้ดู สำหรับเกม PUBG นะครับ สามารถเปิด gyroscope ได้นะครับผม แต่ว่า gyroscope อ่ะจริงๆผมไม่ค่อยอยากแนะนำให้เปิดนะ สำหรับ iPhone 7 Plus นะครับ เพราะว่า มัน เหมือนเป้าไม่นิ่งนะครับผม หน้าจอมันจะสั่นนะ ส่วนการตั้งค่านะครับ ระดับดีได้ถึง Ultra เลยนะครับผม แล้วก็เปิดได้ถึง HDR HD นะครับ โอเค แล้วก็ผมแนะนำให้ตั้งค่าประมาณนี้นะครับผมระดับดีแล้วก็ frame rate ระดับสูง ผมตั้งค่าประมาณนี้เลยนะครับ ความไวผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ PUBG เนี่ยก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ เรียกว่าพอเล่นได้แล้วกันนะครับ จริงๆอ่ะผมแนะนำให้ซื้อ 8 Plus หรือ XR ขึ้น นะครับ หรือว่า iPhone 11 ขึ้นดีกว่านะครับผม หรือว่ารอซื้อ iPhone 12 แบบติดโปรอ่ะนะครับ หมื่นต้นๆ หรือว่าอาจจะหมื่นกว่านะครับ ราคาใกล้เคียงกับ 7 Plus น่าจะมีอยู่ นะครับ หรือว่าซื้อแบบดาวหรือผ่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ คือ 7 Plus อ่ะมันนานแล้วนะครับ เครื่อง 3-4 ปีอ่ะ มันเหมาะสำหรับที่เอามาใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับ ลื่นอยู่ในระดับหนึ่งประมาณนี้ ที่ Apple A10 นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานอยู่นะ แบตเตอรี่ประมาณ 2,900 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะ IP67 นะครับผม แต่ว่าไม่มีชาร์จไร้สายนะครับ เหมือน iPhone 8 Plus 8 Plus นี่เป็นชื่อ Apple A11 นะครับ ที่ XR ที่ผมเอามา test คลิปอ่ะ ทำคลิปให้ดูอ่ะนะครับ เล่นได้แบบลื่นๆ ปรับสุด Ultra HD เลยอ่ะ เสียงลำโพงนี่อาจจะเป็นเสียงลำโพงแบบสเตอริโอนะครับผม ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ แต่ว่าเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอ่ะ อาจจะได้ยินด้านล่างมากกว่านะครับผม โอเคนะครับ ปรับตั้งค่าประมาณนี้นะครับ ภาพกราฟิกก็พอได้อยู่ แต่ถ้าใครที่เป็นแบบสายตั้งค่าปรับสุดนะครับ ผมแนะนำให้เป็นรุ่น iPhone XR iPhone 11 ขึ้นเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าเล่นประมาณถ้า iPhone 7 Plus อ่ะ เอามาเล่นประมาณนี้ได้อยู่ เดี๋ยวลงโพชิกินะครับผมPUBG ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับบางอย่างผมอาจจะไม่ได้ test ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะก็ขออภัยกันด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์ติชมผมได้ นะครับ โอเคภาพกราฟิกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับผม นี่คือระดับดีนะแล้วก็ frame rate สูงนะครับ ก็มาดิครับนี่ ใครจะไวกว่าก็มาดิครับ <laughs> นี่เรียบร้อยครับผมไป1 kill 1 kill ถ้าจะเอามา stream มา cast เกมนะครับก็ให้แนะนำให้ปรับระดับดีแล้วก็ frame rate สูงประมาณนี้นะครับผมมันยัง stream หรือว่า cast เกมได้นะครับ ถ้า cast ขึ้นคอมได้นะครับผมได้สบายๆเลย cast ขึ้นคอม แต่ว่าไปเน้นที่ Wi-Fi และที่สเปคของคอมมากกว่านะครับคอมหรือโน้ตบุ๊กของท่านผู้ชม อันนี้ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนนะทุกคนราคา10,000อ่ะ เอามาใช้งานทั่วไปเล่นพอเล่นเกมได้ไม่ได้มาเน้นจริงจังก็ ยังน่าซื้ออยู่นะครับมือหนึ่งหมื่นหมื่นต้นๆนะครับผมแล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ส่วนตัวผมแนะนำ iPhone 8 Plus ไปเลยดีกว่านะครับราคาใกล้เคียงกันมาก 12,000 13,000 เองนะครับ8 Plus ที่เป็นแบบเครื่องเคลียร์สต็อกศูนย์ไทย หรือว่าเครื่องญี่ปุ่นนะครับผม หรืออาจจะซื้อ7 Plus มือ2 รีเฟอร์บิชก็ได้นะครับราคาไม่แพงเนี้ย 6-7 พันนะครับผมมือ2เดี๋ยวเล่นโหมดนี้ดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวลองเล่นโหมดนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผม เนี่ยเวลาซูม scope เอียงซ้ายเอียงขวานะครับผม เวลาเปิด gyroscope เนี่ยมันเหมือนเป้ามันไม่ค่อยนิ่งอ่ะทุกคน กับ iPhone 7 Plus นะ รู้สึกเหมือนเป้ามันไม่ค่อยนิ่งอ่ะมันหน้าจอมันสั่นนะครับ โอ้โหแล้วซูมยิงอะไร แตกไปดี โอเคลอง test เอียงโอเคนะครับผม3 คิว ในคลิปที่ผมเอามาอัปเดตราคานะครับผม test แบบ SDR SD ให้ดูเลยนะครับผม ช่วงท้ายคลิปอ่ะเข้าไปดูได้นะครับแผ่นใหม่ล่าสุดเลยกับ PUBG นะครับผม ปรับสุดทุกอย่างอ่ะนะครับมีอาการแหลกบ้าง นะครับผมไหวอยู่ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ยังพอไหวอยู่นะมือหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่อง ใช้งานมานานอาจจะมีอาการแหลก แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างลดไวประมาณหนึ่งนะครับแบต 2,900 มิลลิแอมป์แล้วก็สุขภาพแบตผมอะเหลืออยู่ประมาณ 88% นะครับผมว่าเครื่องผมนั้นใช้งานมานานแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็ยังเล่นเกมได้ลื่นอยู่นะครับถ้าตั้งค่าเล่นแบบประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาลองตั้งค่าแบบบันทึกหน้าจอให้ดูนะครับผมส่งภาพขึ้นคอมนะครับถ้าส่งภาพขึ้นคอมแบบนี้ ครับและตั้งค่าระดับดีหรือว่าระดับสูงอ่ะเล่นได้แบบสบายๆเลย นะครับหรือว่าสมดุล SD ก็ได้นะครับผม สมดุลจะได้ถึง Ultra เลยนะครับในเรื่องของ frame rate นะครับ frame rate สูง แต่ว่ามันถ้าปรับสูงหรือว่า Ultra เนี่ยมันจะทำให้เครื่องมันร้อนไวนะครับหรือว่า ปรับ HDR SD นะครับเครื่องร้อนแล้วก็มันจะกระตุกมัน lag นะครับผม ซึ่งผมแนะนำให้ปรับระดับดีเล่นแล้วก็เอา frame rate สูงดีกว่านะครับสำหรับ iPhone 7 Plus ใครที่จะเอามา cast เกมนะ